อบอวบ ซึ่งเป็นมโนราชื่อดังจากอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา อยู่กับคณะอบอวบได้ปีกว่า ก็ได้ย้ายไปอยู่กับมโนราคณะประเสริฐโสพลศิลป์จังหวัดสงขลา และคณะพินพันธ์จังหวัดพัทลุง คณะปรีชาอำนวยศิลป์จังหวัดตรัง ล่าสุดคณะจันแจ่มฟ้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เส้นทางการเป็นนักร้องอาชีพ เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2514 วงดนตรีจีรบุตรของครูรังสรรค์จีรสุข ยกวงไปทำการแสดงที่อำเภอละงู สัมพันธ์ไม่รอช้า ไปสมัครเป็นนักร้องประจำวง ครูรังสรรค์หัวหน้าวงทดสอบเสียง โดยการให้ขึ้นโชว์เพลงบนเวที เขาร้องเพลงพอหรือยังของสอนคีรีศรีประจวบ และเพลงความรักเหมือนเกมกีฬาของโรงศรีธรรมราช ซึ่งพอร้องเพลงจบ แฟนเพลงปรบมือกึกก้องกัมปนาท ครูรังสรรค์พอใจในน้ำเสียง จึงรับไว้เป็นนักร้องประจำวง โดยบอกให้กลับไปบ้านเก็บเสื้อผ้า แล้วมาเจอกันในเวลา 7 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ถึงเวลานั้นเขาไปตามนัด และร่วมเดินสายไปกับวงดนตรีตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และเมื่อมาถึงกรุงเทพ ครูรังสรรค์ก็ตั้งชื่อให้กับเขาว่า เดือนรุ่งเมืองสตูล อยู่กับวงจีรบุตรได้ไม่นาน ก็ได้บันทึกแผ่นเสียงครั้งแรกในเพลงหน้าซื่อใจคด ซึ่งเป็นผลงานการประพันธ์ของพิเศษแสงเพชร โดยครูชาญชัยบัวบางสอน ครูพีระเตรียมบุภาเป็นผู้เรียบเรียงเสียงดนตรี ต่อมาร้องอีกหลายชุด รอพี่ก่อนเถิดน้องของพิเศษสิงห์เพชร มนรักเสียงแคนของครูวินัยแก้วเหนือ หญิงร้ายกว่าเสือแต่งเอง อสรอรักของดอยอินทนนท์เอาความโง่เขลาไปเผาเมืองตรังของวัฒนาพรอนันต์ เมื่อไหร่จะพอ ออกจากวงจีรบุตรไปอยู่กับวงดนตรีอีกหลายคณะ ไม่ว่าจะเป็นวงต๊อกบูมของป่าต๊อก ยุพินแพรทอง เมืองแมนสมยาประเสริฐ และวงสุดท้ายคือกังวานไพรลูกเพชร และณสถานที่แห่งนี้เอง เขาได้มีโอกาสได้รู้จัก